ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่การแข่งขันครับ eFootball Thailand Next Gen 2022
ค้นหาดาวรุ่งหน้าใหม่ ไปเป็นนักกีฬาอาชีพของสโมสรในไทยลีก มีทั้งหมด 16 ทีมเลยนะพี่เต่าในไทยลีกเนี่ยก็เปิดรับสมัครกันไปแต่ละสโมสรเนี่ยก็จะมีตัวแทน
ครับ
1 คนเท่านั้น
ช้างเผือกเชียงใหม่ยูไนเต็ด
โอ้โหไม่ให้นาบรีด้วยนะครับแล้วอ้าวโล่งๆ
ยิงโอ้โห 1-0 เลย
โอ้โห เรียบร้อยครับ
โอ้ทำไม่มีอะไรครับดู
ทำไปแล้วครับ 1-0
บัวดูครับนี่ฮะจับบอลได้แล้ว
โอ้โห
ไหนเขาบอกเขาไม่เน้นสกอร์
ออกมาที่ กวาราโดแล้วเคียซ่าโยนเข้าไปโมโอ้โห
แล้วโคกชนคานแล้วบอลตกซ้ำเรียบร้อย 1-1มาแล้วเอฟซีครับ
เรียบร้อย นี่ครับ เปิดเข้ามามงต้องให้ไปโดนคานก่อนนะครับแล้วก็ซ้ำเข้าไปโล่งๆเลยเรียบร้อย
ทุกจังหวะทันกันหมดเลยครับแล้วขึ้นมาครับคริสเตียโนโรนัลโดทางซ้ายเพื่อนเติมเข้าไปข้างในคีรันเทียนี่เปิดมาแล้วโขกเรียบร้อย
เทียนี่ เรียบร้อยเอาแล้ว
นี่ไงเปิดมงอีสปอร์ตครับมงทั้งสองลูกเลยแล้วเป็นคีเลียนเอ็มบัปเป้ครับมงเข้าไป
ใครอัดฉีดเมื่อกี้นะครับดูไว้เลยนะฮะ
นะครับ 200 ดาวแล้วตอนนี้200ดาวแล้ว
200 ดวงแล้วนะฮะที่รูกากูแล้วโยนขึ้นมาสวยงามจากมาตรงกลางมุลเลอร์โล่งๆเรียบร้อยครับ
ดีดโอ้ เอาแล้วไม่จบ่ไม่สิ้นคู่นี้ไล่มา2-3ครับซาเวต3เกมเนี้ยหรือว่า2เกมข้างหน้าเนี่ยผมว่าถึงจุดโทษ
นี เอาแล้ว
ครับ
ผมอยากเห็นเหมือนกันนะเอาจริงๆสนุกกัน
ครับ
จะเปิดมงอีกหรือเปล่านั่นไงครับแล้วโอ้โหเอ้า
เฮ้ย โอ้เอ้าแล้วซ้ำเรียบร้อยโอ้โหสี่
โอ้โห สี่ลูกมาจากมงหมดเลย
นี่มาแล้ว
แล้วดูท่าดีใจ
นี
ถ้า
่
ฉันจะบิน
บินแล้วบิน
ฉันจะบิน
ชอครับเรื่องของการหม่ง
แล้วตัวเปิดที่สำคัญของแกเลยคีแรนเทียนี่ครับขึ้นมาทีไรเนี่ยเปิดแต่ละที
ครับ
เจอ skill ครับเลี้ยงหลบไปจ่ายกลับเข้ามาบัวดูโล่งๆเรียบร้อย
เฮ้ยยิง 4-3 นี่ไงมาแล้ว
โอ้
ตามมาเหมือนกันโอ้โห่
นี ชอบท่าดีใจมากครับ
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยซาเว
โอ้ผมไม่ยอมกันจริงๆฮะคู่นี้
7 ประตูไปแล้วพี่เตา
โอ้โหมันจริงๆครับถือว่าเป็นคู่เดือดของวันนี้เลยครับ
มีหรือเปล่า เอาอีกรอบแล้วโอ้โห
โอ้โหนี่ไงเอาจนได้นี่
นี่โอ้โห
คุณเนยนี่มันแน่นอนนะ
สนุกสนุกสนุกดูแล้วดูโขกโอ้โห
มาฮาแลนด์คืนกลับมาเมสันเมาส์โยนเข้าไปฮาแลนด์
แล้วก็ยิงครับ
โอ
ยิง
โอ้โห
้
เรียบร้อย
พอแล้วครับไม่มงแล้วนะฮะนี่
อุ้ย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 แกมั่นใจนะตอนนี้
อุ๊ยอะไรอ่ะครับ โอ้โหมาเกมนี้นี่คุณซาเวจก็ช็อตไปดื้อๆครับโดนไปแล้ว2ลูกฮะก็ยัง บุกขึ้นมาไม่ได้ครับ
ครับอุ้ยจะวันนี้ตามชอมาเดช
แล้วหลุดเข้ามาโอ้
มาแล
จุดเปลี่ยน้มาแล้วฮะนี
ว เอาคืนดิเอาคืนดิเอายังไงอะถ้าดีใจเมื่อกี้เหรอเรียนแบบเขาดื้อๆถ้าดีใจเนี่ย
่
ต้องคีเอทนะ
ยังตามอยู่ฮะต้องตีเสมอให้ได้ครับ
นี่ครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
แหมพูดถึงก็มาของทีมขอนแก่น
แน่นอนนะฮะ
โอ้แล้ววันนี้หยดมาหยดมามงชงยิงโอ้โห
เรียบร้อย
FTC เลยลูกนี้ทำสวยจริงๆ
4-1แล้วเอามาแล้วครับ
นี่ท่าใหม่แล้วครับท่าใหม่แล้ว
ครับ
ท่าใหม่ท่าใหม่ โอ้โหนำ
มี เออ
อ๋อ
มีย่อเข่าหน่อยฮะเมื่อย
ต้องชมเลยนะตรงนี้จังหวะโยนเข้าไปในกรอบเขตโทษแม่นจริงๆฮะ
ฮาแลนด์
เติมมาแล้วซาร่าแล้วโอ้โห
แล้วก็โอ้โหยิงวืดไปทีแล้วก็ซ้ำอีกทีหนึ่งเรียบร้อย
เปเป้โอ้โห
เรียบร้อย 5 ประตูต่อ 1นี่
ครับ มาแล้วครับ
ใช้ตีทำท่าดีใจซาร่าทำท่าดีใจซาร่า
เอ
ในการแข่งขันลีกของเรานะ
โห
แล้ว ดูครับจังหวะแรกยิงวืดไปนะแต่ว่าตามซ้ำไว้ได้ครับ
ครับผม
แค่ว่าพอเราประกาศปุ๊บเพิ่งจะไปหัดเล่น
นี่ไง
<laughs>
ก็เป็นไง
นี่ครับ
ส่งท้ายไปส่งท้ายไปคุณซาเวท
ยังมีท่าดีใจมาปลอบใจตัวเอง
ดีใจเป็นการดีใจแบบเซ็งๆก็เป็นขวัญถุงนะก็ฮาแลนด์ออกขวาไป
<laughs> เออ เปิดโมงอีกหรือเปล่าครับจังหวะนี้เคียซ่า
เคียร์ซาเปิดแล้วยิงเรียบร้อย6-2ครึ่งโหล
โอ้โห
ครับ
นี่ดูท่าดีใจ
ตอนหลัง รอดูครับคู่ต่อไป
ครับ
นะอีกสักลูกนะ
เปิดโมงอีกแล้วหรือเปล่าดิมาเรียเปิด
เปิด
อีกสักลูก
โอ้
โอ้โ
นะโอ้โห
โห
ห นี่
มาแล้วครับไปเอ้า
นี่ โอ้
เป็นตัวกีตาร์นี่ถ้าเหมือนท่าไวนาดุ้มเลยนะคือท่าแบบดีใจเงี้ยคล้ายๆแต่เป็นกระโดดนะ
เออ
วิ่งแซงฮาแลนด์ยิงสักที
เอา อีกสักลูกไหม
ไม่ได้ครับโอ้แล้วเป็นบอล STC เนยแบบนี้จบเกมเรียบร้อย
จบเกมเรียบร้อยครับ
STC เนยครับเอาชนะในเกมที่2ไป7-2ครับเหนือทางด้านของซาเวท
นี่ฮะ
4G ครับขอแสดงความยินดีกับคุณ STC เนยได้เป็นตัวแทนของทีมเชียงใหม่ยูไนเต็ด